พอไตเสื่อมปุ๊บไตเขาจะขับโพแทสเซียมได้น้อยลง ถ้าคุณมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นหรือทะลุไปแล้วนะคะ ผักคะน้าหมูกรอบ ผักคะน้ากวางตุ้ง ผักคะน้าราดน้ำมันหอย ผักคะน้าใดๆก็ตาม ผักคะน้า ผักคะน้าเนี่ยจะมีสีค่อนข้างเข้มนะคะ เวลาเขาปลูกผักบำรุงใบเนี่ยเขาจะใช้ปุ๋ยที่มีโพแทสเซียมค่อนข้างค่อนข้างสูง ดังนั้นตัวคะน้าเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งผักที่ให้ผลของโพแทสเซียมสูงนะคะ ดังนั้นถ้าคุณทานต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆ หรือกินทุกวันนะคะ ก็อาจจะทำให้นะคะ ตัวโพแทสเซียมในเลือดของคุณสะสมนะคะ การทานอาหารทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ ร่างกายเราจะค่อยๆสะสม การที่คุณกินทุกวันทุกมื้อนะคะ นี่มีโอกาสสะสมนะคะหมูกรอบ ผักคะน้ากวางตุ้ง ผักคะน้าราดน้ำมันหอย ผักคะน้าใดๆก็ตามนะคะ อยากจะให้เลี่ยงนิดนึงนะคะ เพราะถ้าเกิดคุณอยากจะกินจริงๆ ถ้าปลอดภัยก็คือให้ไปตรวจเช็คค่าโพแทสเซียมของคุณก่อน ค่าโพแทสเซียมมาตรฐานนะคะที่ควรจะเป็นนะคะ และควรจะคุมสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ อยู่ที่ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหนึ่ง นะคะ อยู่ที่ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหนึ่ง อันนี้คือเป็นปริมาณโพแทสเซียมที่คนปกติทั่วไปนะคะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าคุณเองมีภาวะไตเสื่อม คุณจะต้องเข้าใจตรงจุดนี้ว่าพอไตเสื่อมปุ๊บ ไตเขาจะขับโพแทสเซียมได้น้อยลง ดังนั้นนะคะ คุณจะต้องคุมค่านี้อยู่ให้อยู่ตรงกลางที่สุด ถ้าคุณมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นหรือทะลุไปแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ คุณก็คงจะต้องงดอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงไปก่อนในช่วงนั้นๆบางคนสะสมจนสูงมาก หัวใจเต้นผิดปกติแล้ว หัวใจเต้นช้าแล้วแต่ไม่รู้ตัว ดังนั้นรู้ตัวนะคะ ถ้าหัวใจเต้นช้าคุณก็จะมีอาการเหนื่อยมากกว่าปกติ คุณก็จะมีอาการเพลียเหนื่อย ลองสังเกตตัวเองดู ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ รินเองจะตอบให้ทุกคำถาม